สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องการเปรียบเทียบและการเรียงลำดับของเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่คอ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการ และการนำไปใช้นะคะ ป สี่ ข้อที่สี่นะคะ เปรียบเทียบเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละที่มีตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวหนึ่งนะคะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้ว นักเรียนต้องสามารถเปรียบเทียบและเรียงลำดับของเศษส่วนที่มีตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ และเปรียบเทียบและเรียงลำดับของจำนวนคละที่มีตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ มาเรียนกันเลยค่ะ วิธีการเปรียบเทียบนะคะ ขั้นที่หนึ่ง ต้องตรวจสอบดูว่าตัวส่วนนั้นเท่ากันหรือไม่นะคะ อันที่สอง ถ้าตัวส่วนนั้นเท่ากัน ให้เปรียบเทียบตัวเศษได้เลยนะคะ และอันที่สามนะคะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน ให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน จึงจะนำมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันนะคะ นำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันเลย ตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่าตัวเศษนั้นจะมีค่ามากกว่านั่นเองนะคะ ดูตัวเศษนะคะ ถ้าเศษส่วนใดที่มีตัวเศษมากกว่า เศษส่วนนั้นจะมีค่ามากกว่านั่นเอง มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น เศษสี่ส่วนเจ็ดกับเศษหกส่วนเจ็ด เรามาดูซิว่าตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะ เท่ากับเจ็ด มาดูดูตัวเศษเลยค่ะ มีเลขอะไร สี่กับหก ตัวไหนมากกว่ากันคะ หก มากกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สี่ อยู่หน้า หก ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเอง เพราะ สี่ น้อยกว่า หก นั่นเอง ตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ เศษแปดส่วนเก้ากับเศษสี่ส่วนเก้านะคะ มาดูเลย เราจะเห็นว่าตัวส่วนคือเลขเก้าเท่ากันเลยใช่ไหมคะ เรามาดูตัวเศษ มีอะไรคะ มีเลขแปดกับเลขสี่ อะไรมากกว่ากันคะ แปดกับสี่ แปดมากกว่า แปดอยู่ข้างหน้าก็ต้องใส่เครื่องหมาย มากกว่านั่นเอง เก่งค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันบ้าง ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันทำยังไง ต้องทำตัว ต้องทำอะไรคะ ต้องทำเศษส่วนให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ โดยการคูณหรือการหาร เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว จึงเปรียบเทียบตัวเศษ เศษส่วนใดที่มีตัวเศษมากกว่าเศษส่วนนั้นจะมีค่ามากกว่าเลยนะคะ อ่ะดูตัวอย่างเลยค่ะ เศษหกส่วนเจ็ดกับเศษสิบสามส่วนสิบสี่เราจะเห็นว่าตัวส่วนเป็นไงกันคะ ไม่เท่ากันอ่าเราเอาเศษหกส่วนเจ็ดมาทำตัวส่วนให้เท่ากับสิบสี่เลย โดยทำไงคะ เจ็ดทำอะไรแล้วได้สิบสี่ก็คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยสองนั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราคูณตัวส่วนเราต้องคูณตัวเศษด้วยนะคะหกคูณสอง เจ็ดคูณสองนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ สิบสองส่วนสิบสี่นั่นเอง เนื่องจาก เนื่องจากอะไรคะ เศษสิบสองส่วนสิบสี่เนี่ยมากกว่าเศษ เอ้ย สิบสองส่วนสิบสี่เนี่ยมีค่าน้อยกว่าเศษอะไรคะ สิบสามส่วนสิบสี่ใช่ไหมคะอ่าดังนั้นเศษสิบสองส่วนสิบสี่คือเท่าไหร่คะ เศษหกส่วนเจ็ดจะมีค่าน้อยกว่าเศษสิบสามส่วนสิบสี่นั่นเอง อ่ะตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ เศษสิบสองส่วนสิบแปดกับเศษสองส่วนหกทำยังไงคะอ่าเอาสิบสองส่วนสิบแปดทำสิบแปดให้มีเศษเท่ากับหก เพราะฉะนั้นต้องนำไปทำอะไรคะ หารสิบแปดหารอะไรแล้วได้หกคะ สิบแปดหารด้วย หารด้วยอะไรคะ หารด้วยสามนั่นเอง สิบสองก็ต้องหารด้วยสาม สิบแปดหารสาม สิบสองหารสามเหลือ เท่ากับเศษสี่ส่วนหกนั่นเอง เราจะเห็นว่าเนื่องจากเศษสี่ส่วนหกเป็นไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษสองส่วนหก มากกว่า มากกว่าอะไรคะ เศษสองส่วนหกนั่นเอง ดังนั้นเศษสิบสองส่วนสิบแปดก็มีค่ามากกว่าเศษสิบสอง เศษสองส่วนหกนั่นเอง อ่ะตัวอย่างต่อไปนะคะ เศษสิบห้าส่วนสามสิบห้ากับเศษสองส่วนเจ็ดเรามาดูเศษสิบห้าส่วนสามสิบห้าทำสามสิบห้าให้เท่ากับเจ็ดทำยังไงเอ่ยก็ต้องนำไปหารสามสิบห้าหารอะไรแล้วได้เจ็ดคะหารด้วยห้านั่นเองสิบห้าหารห้า สามสิบห้าหารห้าก็เหลือเท่ากับเศษสามส่วนเจ็ดนั่นเอง เนื่องจากเศษสามส่วนเจ็ด มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษสองส่วนเจ็ดมากกว่าเศษสองส่วนเจ็ดใช่ไหมคะดังนั้นเศษสิบห้าส่วนสามสิบห้าก็ต้องมากกว่าเศษสองส่วนเจ็ดนั่นเอง พอจะทำได้ยังคะอ่าเข้าใจแล้วใช่ไหมคะอ่ามาดูต่อเลยค่ะการเปรียบเทียบจำนวนคละบ้างนะคะ ถ้าจำนวนนับของจำนวนคละใดมากกว่าจำนวนคละนั้นจะมีค่ามากกว่านะคะแต่ถ้าจำนวนนับของจำนวนคละเท่ากันให้เปรียบเทียบเศษส่วนเศษส่วนใดมากกว่าจำนวนคละนั้นจะมีค่ามากกว่านั่นเอง มาดูตัวอย่างเลยค่ะ สองเศษสิบเอ็ดส่วนสิบเจ็ดกับสองเศษหกส่วนสิบเจ็ดเราจะเห็นว่าจำนวนคละเท่ากันไหมคะจำนวนนับเท่ากันไหมเท่ากันนั่นเองนะคะ จำนวนนับเท่ากันคือเท่ากับสองตัวส่วนเป็นไงกันคะเท่ากันเราก็มาดูตัวเศษเลยค่ะสิบเอ็ดกับหกอะไรมากกว่ากันคะสิบเอ็ดมากกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านั่นเอง อ่ะตัวอย่างต่อไปเลยค่ะเศษ จำนวนอะไรคะห้าเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสามกับห้าเศษสิบห้าส่วนยี่สิบสามเราจะเห็นว่าห้าเท่ากันไหมคะจำนวนนับเท่ากันคือห้าเศษส่วนส่วนมีค่าเป็นไงคะยี่สิบสามเท่ากันเรามาดูเศษเลยค่ะเจ็ดกับสิบห้าอะไรมากกว่ากันคะสิบห้ามากกว่าเจ็ดน้อยกว่าสิบห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเอง ตัวอย่างถัดไปเลยค่ะแปดเศษสิบสองส่วนยี่สิบเอ็ดกับแปดเศษสี่ส่วนเจ็ด เราจะเห็นว่า เป็นไงคะจำนวนนับเท่ากันแต่ตัวส่วนเป็นไงกันคะตัวส่วนไม่เท่ากันต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนโดยเอาเศษสิบสองส่วนยี่สิบเอ็ดมาทำอะไร มาทำตัวส่วนให้เท่ากับอะไรคะเจ็ดนั่นเอง เจ็ดเพราะฉะนั้นทำตัวส่วนให้น้อยลงต้องนำไปหารนั่นเองสิบสองหารสาม ยี่สิบเอ็ดหารสามก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเศษสี่ส่วนเจ็ดนั่นเอง เนื่องจากเศษสี่ส่วนเจ็ดกับเศษสี่ส่วนเจ็ดเท่ากันไหมคะ สี่ส่วนเจ็ดเท่ากับสี่ส่วนเจ็ดไหมเท่ากัน ดังนั้นแปดเศษสิบสองส่วนยี่สิบเอ็ดจะเท่ากับแปดเศษสี่ส่วนเจ็ดนั่นเอง อ่ะตัวอย่างถัดไปเลยค่ะสามเศษเจ็ดส่วนแปดกับสามเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่เราจะเห็นว่าจำนวนนับเป็นไงกันคะเท่ากันแต่ตัวส่วนเท่ากันไหมคะไม่เท่าเราต้องทำเศษเจ็ดส่วนแปดให้แปดนี้ตัวส่วนเป็นเท่าไหร่คะยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะตัวส่วนมากขึ้นก็ต้องนำแปดคูณอะไรเราได้ยี่สิบสี่คะก็คูณด้วยสามใช่ไหมคะเจ็ดก็คูณด้วยสาม แปดคูณด้วยสามเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่เนื่องจากยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่มากกว่าหรือน้อยกว่าสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่มากกว่าใช่ไหมคะมากกว่าสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ดังนั้นสามเศษเจ็ดส่วนแปดจะมีค่ามากกว่าสามเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่นั่นเอง การเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันอาจใช้วิธีทำเศษส่วนทุกจำนวนให้มีตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะแล้วจึงเรียงลำดับโดยพิจารณาจากตัวเศษนั่นเองมาดูการเรียงลำดับต่อเลยนะคะอืม การเรียงลำดับเศษส่วนต่อเลยค่ะการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะมาดูเลยจงเรียงลำดับเศษส่วนคือเศษสี่ส่วนห้าเศษหกส่วนสิบเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบและเศษสามสิบหกส่วนสี่สิบเราจะเห็นว่าจากน้อยไปมากเราจะเห็นว่าตัวส่วนเป็นไงกันคะไม่เท่ากันเลยใช่ไหมคะตัวส่วนไม่เท่ากันเลยคือห้า สิบ ยี่สิบ สี่สิบเราดูซิว่าตัวส่วนใดมากที่สุดคือสี่สิบเราก็ทำทุกจำนวนให้ตัวส่วนเท่ากับสี่สิบอ้าวมาดูเศษสี่ส่วนห้าก่อนเลยค่ะเศษสี่ส่วนห้าทำตัวส่วนให้เท่ากับสี่สิบโดยห้าไปคูณแปด สี่ก็ต้องคูณด้วยแปดจะได้เท่ากับ สามสิบสองส่วนสี่สิบตัวต่อไปเลยค่ะเศษหกส่วนสิบทำตัวเศษสิบให้เท่ากับสี่สิบก็คูณด้วยอะไรคะคูณด้วยสี่ สี่คูณสิบได้สี่สิบ สี่คูณหกก็ได้ยี่สิบสี่ต่อไปเศษ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบ ยี่สิบทำตัว ส่วนให้เป็นสี่สิบก็คูณด้วยสองทั้งเศษแล้วก็ส่วนสิบเอ็ดคูณสองได้ยี่สิบสอง ยี่สิบคูณสิบสองได้สี่สิบ ยี่สิบคูณสองได้สี่สิบนะคะ ต่อไป สามสิบหกส่วนสี่สิบ แล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องทำแล้ว เอามาเรียงลำดับจากน้อยไปมากตัวไหนน้อยที่สุดคะ ก็คือ ยี่สิบสองส่วนสี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบสี่ส่วนสี่สิบ ต่อไป สามสิบสองส่วนสี่สิบ และ สามสิบหกส่วนสี่สิบ นั่นคือ ยี่สิบสองส่วนสี่สิบ ก็คือ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบ แล้วก็อะไรคะ หกส่วนสิบ แล้วก็เศษสี่ส่วนห้า แล้วก็เศษสามสิบหกส่วนสี่สิบ นั่นเอง ถ้าจำนวนนับของจำนวนคะไม่เท่ากันบ้าง ให้เรียงลำดับโดยพิจารณาจากจำนวนนับก่อนนะคะ ถ้าจำนวนนับของจำนวนคะเท่ากัน ให้พิจารณาเศษส่วน เมื่อเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน อาจใช้วิธีทำ เศษส่วนทุกจำนวนให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ แล้วเรียงลำดับโดยพิจารณาจากตัวเศษนั่นเอง มาดูกันเลยค่ะ อืม การเรียงลำดับจำนวนคะนะคะ การเรียงลำดับเศษส่วน อ่า ที่เป็นจำนวนคะ จะจงเรียงลำดับ อ่า เศษส่วน สิบเศษสิบสองส่วนห้า หนึ่งเศษเก้าส่วนสิบห้า สองเศษยี่สิบสามส่วนสามสิบสอง เศษเจ็ดส่วนสิบ จะเรียงจากน้อยไปมาก เราจะเห็นว่าจำนวนนับอะไรน้อยคะ มีหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนนี้ต้องเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด เพราะว่าจำนวนนับมีค่าเพียงแค่หนึ่ง นอกนั้นเท่ากับสอง แต่เศษสิบสองส่วนห้า เท่าไหร่คะ ก็เท่ากับสองเศษสองส่วนห้านั่นเองนะคะ เท่ากับสองเศษสองส่วนห้า เพราะฉะนั้นเราได้จำนวนน้อยที่สุดแล้วคือหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบห้า เพราะจำนวนนับเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ต่อไป เรามาเรียงลำดับอีกสามตัว แต่ตัวส่วนเป็นไงกันคะ ยังไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนห้า สิบ เนี่ย ห้ากับสิบ ให้เท่ากับอะไรก่อนคะ สามสิบ ก่อนนะคะ โดยอะไร เศษสอง สอง เศษสองส่วนห้า เอาอะไรไปคูณแล้วได้สามสิบ ห้าคูณอะไรแล้วได้สามสิบคะ ห้าคูณหกใช่ไหมคะ สองก็ต้องคูณหกได้สิบสอง ห้าคูณหกได้สามสิบ ก็ได้เท่ากับสองเศษสิบสองส่วนสามสิบ ต่อไปสองเศษเจ็ดส่วนสิบ สิบ ทำตัวส่วนให้เป็นสามสิบนะคะ ก็คูณด้วยสาม สามคูณเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบคูณสามก็ได้สามสิบนั่นเองนะคะ เรียงลำดับได้หรือยัง ได้แล้ว คือจำนวนน้อยที่สุดคือหนึ่งเศษเก้าส่วนห้าส่วนสิบห้าใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อไปคือสองเศษสิบสองส่วนสามสิบ แล้วก็สองเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบ แล้วก็สองเศษยี่สิบสามส่วนสามสิบ นั่นคือหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบห้า แล้วก็อะไรคะ เศษสิบสองส่วนห้า แล้วก็เศษสองเศษเจ็ดส่วนสิบ แล้วตัวสุดท้ายคือสองเศษยี่สิบสามส่วนสามสิบนั่นเอง อ่ะ มาช่วยกันสรุปบทเรียนก่อนเลยค่ะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ให้ใช้วิธีนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะ ตัวเศษของเศษส่วนใดมีค่ามากกว่า เศษส่วนนั้นจะมีค่ามากกว่านั่นเอง แต่ถ้าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของตัวส่วนอีกตัวหนึ่ง ต้องทำเศษส่วนให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน โดยการคูณหรือการหาร เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วจึงเปรียบเทียบตัวเศษ เศษส่วนใดมีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เศษส่วนใดที่มีตัวเศษมากกว่า เศษส่วนนั้นถือว่ามีค่ามากกว่านะคะ ต่อไป เมื่อจำนวนนับของจำนวนคะเท่ากัน ให้พิจารณาเศษส่วน ถ้าเศษส่วนที่มี ตัวส่วนไม่เท่ากัน อาจใช้วิธีทำเศษส่วนทุกจำนวนให้มีตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ แล้วเรียงลำดับโดยพิจารณาจากตัวอะไรคะ ตัวเศษ ถ้าตัวเศษตัวใดมาก ก็ถือว่าเศษส่วนนั้นมีค่ามากกว่านั่นเอง อ่า เมื่อทำได้แล้วนะคะ มาดูใบงานที่คุณครูให้วันนี้มีกี่ใบคะ สองใบนะคะ มีสองใบ อย่าลืมทำนะคะ พยายามทำให้เสร็จวันนี้นะคะ แล้วส่งครูในอะไร ในอัลบั้มชั้นเรียนของนักเรียนนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ ถ้านักเรียนสงสัยอะไรนะคะ ถามในไลน์ส่วนตัวครูได้นะคะ สวัสดีค่ะ